ยินดีต้อนรับเข้าสู่ community สำหรับคนรักการถ่ายภาพ KMUTNB Photo Club หากคุณรักในการถ่ายรูปแล้วและอยากจะหาเพื่อนมาถ่ายรูปด้วยกัน หรือว่าอยากจะหาช่างภาพมาถ่ายรูปสวยๆให้กับเราเนี่ย ก็สามารถเข้าร่วมชมรมของเราได้เลย
พี่ครับว่าแต่ชมรมเนี่ยไม่มีกล้องสามารถเข้าร่วมได้ไหมครับ
เฮ้ย บอกเลยว่าไม่จำเป็นฮะ ไม่มีกล้องก็สามารถเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเราได้ ไม่ว่าคุณจะมีกล้องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือ กล้องโทรศัพท์ กล้องจุลทรรศน์ กล้องส่องดาว กล้องสหรัฐกล้องห้วยไร่เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ขอเพียงคุณรักในการถ่ายภาพ คุณก็สามารถเข้าร่วมชมรมของเราได้เสมอเลย ชมรมของเรามีกิจกรรมดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปการถ่ายภาพ การออกทริปถ่ายภาพ ชมธรรมชาติในสถานที่ต่างๆ หรือว่าคุณอยากจะเป็น staff ช่างภาพมหาลัย ก็สามารถเข้าร่วมชมรมของเราได้เช่นกัน หากคุณชอบกิจกรรมเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะรอช้า รีบสมัครกันเข้ามา กับพวกเรา KMUTNB Photo Club เพียงกดไลค์ในแฟนเพจของเรา KMUTNB Photo Club เพื่อติดตามข่าวสารกิจกรรมดีๆจากชมรมเรา เข้าร่วมกลุ่ม Facebook เพื่อเป็นสมาชิกทั่วไป รออยู่นะรีบสมัครกันมาเยอะๆรออยู่